สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยุทธ JO2 official นะครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิงไฮเบิงสวนครับ โอ้ยฝนตกใหม่ครับน้อง น้ำภูเขา ไหลลงมาจากภูเลยครับ เป็นร่องมาเลยนี่ครับ เป็นทางมาเลยครับโศกทางลงมาเลย พุ่นยาวขึ้นไปเทิงพุ่นครับ โอ้ยฮ้อนพี่น้องเลย นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่แหละครับที่บ่าวยุทธติดกับ ภูเขาเลยครับนี่ บรรยากาศ ฟังพุ่นกับแม่นเลยครับ ภูเขาอ้อม อ้อมหน้าอ้อมหลังเลยครับนี่ เป็นปลูกมัน ทางนี้ก็เป็นไร่อ้อยครับปลูกอ้อยครับ นี่ครับ ป่าอ้อย แถวนี้เพิ่นเฮ็ดอ้อยหลายครับ ปลูกอ้อย ส่วนใหญ่ จะเป็นชาวไร่อ้อยครับชาวไร่อ้อย นะครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศภูเขา ยี่สิบกว่าไร่ครับนี่ บริเวณนี้ เกือบสามสิบไร่พุ่นละพี่น้องเนี่ย พอดีให้เขามาไถไว้นี่ครับ ยาวขึ้นไปฮอดตีนภูพุ่นครับ บรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง ตอนเช้านี่ครับแรงๆบรรยากาศดีๆครับนี่ เขาลูกนั้น บ่าวยุทธขึ้นเรื่อยเลยครับสมัยก่อนนี่ ตั้งแต่เป็นบ่าวส่ำน้อย ขึ้นไปกับพ่อ ไปตัด ไปตัดไอ้ ไม้ไผ่ ตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดไอ้ เฮ็ดตอกมัดข้าวครับ แต่ก่อนเนี่ยอยู่ทางข้างล่างมันบ่มีเนาะครับไม้ไผ่ลำใหญ่ๆน่ะ สมัยคุมื้อแล้วปลูกเต็มนาเลยครับเดี๋ยวนี้บ่ต้องขึ้นไปยาก แต่ก่อนขึ้นไปพู้นนี่ครับสูง สูงครับเขาลูกนี่ภูแผงม้าเอิ้นภูแผงม้าครับ ใหญ่ครับ ขึ้นไปข้างบนนี่เลี้ยวฮอดแม่น้ำโขงฝั่งมุกดาหารเด้ครับนี่ เนี่ย อันนี้ภูตะเพีย ภูลูกนี่ก็ยาวยาวไปพู้นฮอดโซนทางบ้านไอ้คำไหลพู้นครับนี่ ครับบรรยากาศ โอ้ลมดีครับ สุดยอดพี่น้อง แต่ก่อนเป็นป่าดงดิบนะครับนี่ เหลียวบ่ทะลุเลยครับ สมัยตะกี้อะ ป่ารกแรง ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดไร่อ้อยเฮ็ดหยังมันก็เลย เริ่มแปลนออกหมดแล้วครับ สมัยใหม่ ทางน้ำพี่น้อง ทางน้ำไหลมาฝนตก พู้นครับ น่าสิตกหว่างอาทิตย์ที่แล้วมั้งครับนี่ ลงมาจากภูพู้นล่ะครับ ไหลทางยาวเลยครับ คลองยาว ออกเป็นฮอดถนนพู้นครับ นี่ครับแถวหนึ่ง นี่ครับร่องหนึ่งร่องน้ำพู้นครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ